ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
นายคเณศ กมลพันธ์ จัดประชุมคณะกรรมการสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกห้า เพื่อปรึกษาหารือเตรียมการจัดงานฉลองครบรอบ สิบสาม ปีสมาคม ที่ห้องประชุมชั้น สาม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขตหนึ่งจังหวัดสมุทรปราการ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ นายคเณศ กมลพันธ์ นายกสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการ จัดประชุมคณะกรรมการสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการ ครั้งที่ สาม เพื่อปรึกษาหารือแนวทาง ด้านการผลิตข่าวของทางสมาคม เผยแพร่ต่อสาธารณะผ่านสื่อสังคมออนไลน์ทั้ง YouTube และเพจ Facebook ไลน์ อีกทั้งยังเป็นการหารือเตรียมการจัดงานฉลองครบรอบ สิบสาม ปี สมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งตรงกับวันที่ สอง มีนาคม สองห้าหกห้า ที่ผ่านมา ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงไม่สามารถจัดงานได้ ครั้งนี้ในที่ประชุมได้มีมติกำหนดเตรียมการจัดงานฉลองครบรอบ สิบสาม ปีสมาคมไว้เบื้องต้น ภายในเดือนมิถุนายน สองห้าหกห้า โดยยังไม่ระบุวันและเวลา ณ ร้านอาหารครัวบุญเลิศ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการพบปะสังสรรค์และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันระหว่างหน่วยงานภาครัฐเอกชนและสื่อมวลชน เพื่อแจ้งข่าวสารได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ โดยบรรยากาศในการประชุมยังมีการชี้แจงเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่าย และกิจกรรมต่างๆของทางสมาคมที่ผ่านมา โดยมีดรสมพงษ์สิงห์สมบุญ ที่ปรึกษาด้านกฎหมายสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการ นายชัยณรงค์ชยานุคุณลิขิต นายประสานศิลลิขิต นายสมชายศรีด้วง คณะที่ปรึกษาสมาคม พร้อมด้วยนายวุฒิจิตตคาม เลขาธิการสมาคม ดรวิโรจน์เวทยาวงศ์ นายวัชรพลหุยนันท์ นางสาวพรฤดีมารศรีอุปนายกสมาคม ตลอดจนนายวันชาติแก้วนุชเหรัญญิกสมาคม และคณะกรรมการสมาชิกเครือข่ายสมาคมผู้สื่อข่าวจังหวัดสมุทรปราการเข้าร่วมการประชุม
โดยท่านนายกที่ ที่เชิญมาร่วมที่ปรึกษาที่พยายามจะ ได้ช่วยให้ งานของสมาคมนั้นเนี่ย
ชั้น ประถมจนจบ การศึกษา ตอนปลาย เวลานะครับ แล้วก็จบมา ได้เกรดเฉลี่ยก็ สามจุด แปดเก้า ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะครับ
เยอะแยะมากนะครับ แล้วก็อีกอีกอีกประการหนึ่งยิ่งช้าไม่เกินสองร้อยคน นะครับ ไม่เกินสองร้อยคนแล้วแล้วแล้วเราจะ
ทีมข่าว AEC ที วี Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
Audio Jungle.